สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ธรรมะในโลกทำงานของเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ และอยากชวนให้รับฟังและไตร่ตรองกันค่ะ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าโบ เธอเคยเป็นดาวรุ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่สวนกระแสเศรษฐกิจโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ โบอยู่ในทีม ยู เอ็กซ์ Design ผลงานของเธอโดดเด่นมาก จนได้เลื่อนตำแหน่งเร็ว และเคยถูก ซี อี โอ เอ่ยชื่นชมกลางที่ประชุมใหญ่ว่า โบ คืออนาคตของบริษัทเรา ฟังดูเหมือนชีวิตกำลังไปได้สวยใช่ไหมครับ
แต่จุดเปลี่ยนของเธอมาเงียบๆ ตอนบริษัทปรับนโยบายเป็น work from home แบบถาวร ตอนแรกโบตื่นเต้นมากค่ะ ไม่ต้องฝ่ารถติด ไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องคุยกับใครแต่เช้า ฟังดูเหมือนฝันค่ะ
แต่พอเวลาผ่านไปหลายเดือน ฝันนั้นกลายเป็นฝันร้ายเงียบๆครับ เธอเริ่มตื่นเช้า กินข้าวไม่ตรงเวลา ไม่ออกจากบ้านเลยเป็นสัปดาห์ และที่เจ็บสุดคือ แฟนที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีก็พูดว่า เราเหมือนรูมเมทกันมากกว่าแฟน และก็ขอเลิก
อ้าว เป็นงั้นไป ชีวิตที่เคยมีจังหวะดีๆ ก็เลยค่อยๆ กลายเป็นหลุมดำ แถมแม่ที่บ้านต่างจังหวัดก็ยังมาล้ม และเดินไม่สะดวก งานนี้ทำให้โบแทบจะไม่มีแรงจะจัดการอะไรเลย
ครับ ฟังดูเด่นน่าสงสาร โน้ตบุ๊กของเธอยังคงอยู่บนเตียง งานออกแบบที่เคยทำเสร็จภายในสามชั่วโมง กลายเป็นสามวัน ไลน์ที่เคยทักเข้ามาด้วยคำว่าสบายดีไหม ก็กลายเป็นช่วยยืนยันว่าจะส่งงานวันไหนได้แน่ไหม
ชีวิตของโบก็เลย เริ่มช้าลงช้าลงเธอแทบไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่แล้วอยู่มาคืนหนึ่งค่ะ ขณะที่เธอนั่งมองไฟห้องตรงข้ามอยู่นั้น โบเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซ้อมเต้นติ๊กตอกซ้ำๆเต้นผิดท่าทุกครั้ง แต่ยังเต้นต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่ยอมแพ้ ตอนนั้นเองค่ะ มันทำให้โบน้ำตาซึม เพราะมันเตือนให้เธอนึกถึงความพยายามเล็กๆ ที่เธอก็เคยทำมาก่อน แต่กลับหลงลืมไป
ใช่เลยครับ และนี่ก็คือแสงแรกที่กลับมาหาโบอีกครั้ง แม้ยังไม่ใช่ความหวังเต็มดวง แต่ก็พอให้เธอได้ขยับอีกครั้ง
และนี่คือสิ่งที่โบทำค่ะ เธอเริ่มจาก โทรนัดจิตแพทย์ เป็นครั้งแรกในชีวิต เธอเริ่มจัดโต๊ะทำงานใหม่ เอาสิ่งรกๆออกไป เปลี่ยนชุดนอนเป็นเสื้อผ้าธรรมดาสบายๆ แต่เหมือนพร้อมจะทำงาน ตั้งเวลาตัวเองให้อาบแดดยามเช้าแค่วันละ สิบ นาที เขียนบันทึกสั้นๆ ทุกวันว่า วันนี้เราได้พยายามอะไรบ้าง แม้จะเพียงเล็กน้อย
ครับ ฟังดูเรียบง่ายนะครับ แต่ทั้งหมดนี้คือ วิริยะบารมีที่แท้จริง คือความเพียรที่ไม่ใช่แค่ฝืนใจทำ แต่เป็นความพยายามกลับมาฟังหัวใจตัวเอง และขยับให้ได้อีกครั้ง เหมือนกับบทบาลีที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ แปลว่า บุคคลย่อมข้ามพ้นความทุกข์ได้ด้วยความเพียร และบทที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
น่าจะเข้ากับสถานการณ์ของโบตอนนี้มากเลยนะคะ แล้วสุดท้ายโบก็เขียนอีเมลถึงหัวหน้าว่า หนูรู้ว่าหนูช้ากว่าเดิม แต่หนูอยากเริ่มใหม่ในเช้าวันเดิม หนูจะค่อยๆกลับมาให้ได้
แล้วหัวหน้าก็ตอบกลับมาว่า มาเถอะ ไม่มีใครเร่ง มีกันอยู่แค่นี้เอง ประโยคนี้มันไม่ใช่แค่คำตอบจากหัวหน้า แต่มันคือกำลังใจของคนที่ยังศรัทธาในความเพียรของกันและกัน
ใช่แล้วค่ะ แล้วอีก สอง เดือนต่อมา โบก็ได้เสนอแนวทาง ยู เอ็กซ์ Design ที่เน้นสุขภาพจิตของผู้ใช้ และได้คัดเลือกให้นำเสนอในเวิร์กช็อประดับภูมิภาค ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบที่สุด แต่เพราะเธอกล้าที่จะกลับมาเริ่มใหม่ ด้วยใจที่ผ่านการล้ม และยืนได้ด้วยตัวเอง
น่ายกย่องมากเลยนะครับที่กลับมาได้ ครับแล้วเช้านี้ถ้าคุณกำลังหมดแรง ขอแค่คุณยังขยับได้แม้เพียงนิดเดียว แค่นั้นก็เพียงพอที่จะเริ่มสร้างวิริยะบารมีของคุณเองแล้วครับ
เหมือนโบค่ะ เธอไม่ได้หายดีในวันเดียว แต่เธอกลับมาขยับ กลับมาฟังใจตัวเอง และกลับมาใช้ชีวิตแบบมีความหมายได้อีกครั้ง
เช้านี้คุณอาจจะไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอแค่เริ่มใหม่ในเช้าวันเดิม เราขอเป็นกำลังใจให้คุณทุกคนครับ